เพราะเสือถูกมองว่าเป็นผู้ล่าบนสุดของห่วงโซ่อาหารนะครับ จึงสื่อถึงอำนาจ บารมี ความกล้าหาญ และความคงกระพัน เขี้ยว ซึ่งเป็นอวัยวะที่ใช้ล่า จึงถูกตีความว่าเก็บพลังของเสือไว้มากที่สุดครับ อีกทั้งในตรรกะแบบไสยเวทโบราณเนี่ย คนก็ยังเชื่อว่าสิ่งของที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือผู้ทรงพลังจะส่งถ่ายคุณนั้นมาสู่ผู้ครอบครองครับ แต่ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยการได้มาซึ่งเขี้ยวเสือในอดีต เรียกได้ว่าทำยากและเสี่ยงมากนะครับ จึงกลายเป็นของหายากและเปรียบเหมือนความกล้าหาญด้วยนะครับ ด้านวัสดุเนี่ยเขี้ยวเขาจะมีความแข็งทนทาน แกะสลักและจารอักขระได้ พกห้อยคอสะดวก ก็เลยเหมาะต่อการแปรรูปเป็นเครื่องรางครับ เมื่อประกอบพิธีปลุกเสกตามคติไทย พราหมณ์พุทธ คนที่ห้อยเนี่ยเลยรู้สึกมั่นใจ กล้าเผชิญความเสี่ยง เลยได้รับการยอมรับทางสังคม แล้วก็พอมีเรื่องเล่าสืบต่อกันมา ก็ส่งผลต่อผู้คนในเชิงจิตวิทยา ทำให้ผู้ที่พกเกิดความมั่นใจ กล้าเผชิญกับพยันตรายมากขึ้นนะครับ